นี้เราได้มีโอกาสมาเที่ยวชม นาข้าวของบ้านพี่อ้อยนะฮะพี่อ้อยช่วยพูดที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่บ้านลองเจ้าค่ะ หมู่ 7 ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนค่ะ
ฮะวันนี้เราก็จะมาดู การ2 เดือน แล้วใช่ไหมพี่ข้าว
ค่ะ 2 เดือนค่ะ
ที่เราใช้lannaนาโนนะที่ฉีดพ่น
ค่ะ
นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ นะเดี๋ยวจะให้เห็นว่า2 เดือนจุดที่แตกต่างกันนะครับ นะจุดที่แตกต่างกันคือว่าข้างขวามือพี่อ้อยนะฮะข้างเนี้ยเป็นนาข้างๆนะฮะประมาณ2 เดือนจะเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นนาข้าวที่ใช้lannaนาโนของพี่อ้อยเองนะเราก็เอา สองต้นเนี่ยนะฮะมาเปรียบเทียบกัน เราจะเห็นว่าแตกต่างกันมากเลยครับ นะฮะ ความแข็งแรงของต้นนี้เขียวมากกว่านะฮะจะเขียวออกเขียวมากกว่านะครับ และนี่ก็ เห็นภาพชัดนะลำต้นก็จะแข็งแรงมากมากกว่านะกอขึ้นเยอะกว่านะครับ หว่านเท่ากันนะเป็นนาข้างๆนะฮะอันนี้คือเห็นภาพชัดๆเลยว่า พี่ฟันที่แตกต่างกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 เดือนสิงหานะครับ เดือน4 เดือนสิงหา517นะครับ เราได้มีโอกาสมาชมมาเยี่ยมพี่อ้อยอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเก็บภาพ ข้าวนะฮะพันธุ์ข้าวนะฮะก็ดูว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตแล้งได้จริงๆไหมนะครับ เดี๋ยวพี่อ้อยจะเก็บเกี่ยวอีกทีหนึ่งก็ ตั้งท้องก็เดือนเป็นเดือนไหนครับ
เดือนตั้งข้าวเริ่มตั้งท้องเดือนกันยาค่ะ
กันยานะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวกันยานะไปปลายเดือนกันยาเราจะมาเก็บภาพอีกภาพหนึ่งเราจะถ่ายทำเก็บข้อมูลทั้งหมดเลยนะฮะตั้งแต่หว่านนะฮะ ตั้งแต่ไปเพาะกล้านะฮะแล้วก็ เป็นระยะระยะนะที่เห็นภาพชัดๆนะครับ อันนี้คือภาพที่เห็นชัดๆเลยว่าจุดที่แตกต่างกันนะครับโอเคครับพี่อ้อยสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ